ก็สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีความหมานมาฝาก เล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าพอแกง กำกำลังพอดีครับ พอแกงพอแกงนะครับ ดูเทียบผลงานเขา ลูกงอเลยครับ ดูครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ลูกถึงกับงอเลยนะครับเนี่ย ดูสิ <laughs> ความตรงหายเลยนะครับ ลูกโอ้ย <laughs> เพราะว่ามันเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้แล้วมาทะลุนี่ครับ นี่ครับตรงที่ทะลุนะครับ เนี่ยตรงนี้คือที่เข้านะครับเนี่ย ครับ อ่าพอเวลาลูกวิ่งเข้าไปด้วยเครื่องลูกมันก็ ดีดแรงๆนะครับ ขนาดปลาช่อนตัวนี้ครับ ยังทำเหล็กอ่างอได้ขนาดนี้นะครับ ดูครับ ความงอ ดูเองครับ ว่าจะงอขนาดไหนนะครับเนี่ย <laughs> ความตรงหาไม่ได้เลยครับเนี่ย เพราะว่างอจัดนะครับแบบนี้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ถึงกับลูกงอนี่ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย แรงเขาไม่ใช่ธรรมดานะครับ ปลาช่อนตัวแค่นี้นะครับ แต่แรงเขาสุดยอดมากๆครับ ถือว่าได้อยู่ได้กินแล้วกันนะครับ ลงมาพักเหนื่อยครับ ลงมาพักเหนื่อย <laughs> ก็ได้เจอของดีอยู่เล็กน้อย กับความหมายเล็กน้อยไปครับ ไปดูกันต่อเรามีลูกสำรองอยู่ <laughs> อย่าคิดอย่าคิดนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาแกะ สายก่อนนะครับว่า กว่าจะแกะเสร็จก็อีกนานนะครับไปครับ ดูครับค่อยไปสรุปอีกทีนะครับเนาะไป ก็สรุปผลงานวันนี้ครับ ในตัวเดียวนี้ครับ พอได้กินแซ่บๆนะครับกับ ความหมานของวันนี้นะครับ กับการพักสายตา โอ้ยทำไมแสงมันไม่ค่อยดีเนี่ยเออเออมาทางนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ครับ ผลงานของผมวันนี้ครับ ได้ตัวใหญ่อยู่นะ พอดีกินแซ่บๆเลย นะครับ วันนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนเพื่อนครับ ความหมานของวันนี้นะครับ